ลัคนาพิจิกกับลีลาสำคัญของชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ป้าฟอง บรรดาโหรานุโหน พูดอย่างนี้ทุกทีที่มาเจอกัน วันนี้ป้าฟองก็ออกอาการแสดงความยินดี โดยภาพรวมกับท่านที่ลัคนาสถิตพิจิก สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลังจากที่เจอหนักมาแล้วประมาณสองปีครึ่ง เป็นโอกาสที่จะเดินทางใหม่นะคะ โดยป้าฟองเข้าเรื่องเลยว่าในบรรดาเรื่องบวกและลบที่เกิดในชีวิตได้ตลอดเวลานั้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ลางจากดาวขนาดใหญ่ที่บ่งบอกเหตุการณ์สำคัญ วงเล็บยังมีเรื่องยิบย่อยอีกมาก ทั้งบวกและลบนะคะ ที่จะเกิดกับท่านที่ลัคนาสถิตพิจิก ย้ำอีกครั้ง ว่าป้าฟองทำนายตามลัคนาเท่านั้น โปรดอย่านำไปใช้ผิดประเภทเป็นชาวราศี เพราะเคยมีคนพลาดโชคไปประมาณเป็นร้อยล้านมาแล้ว ป้าฟองช็อกเล่าแล้วเล่าอีก เพราะว่าไปฟัง YouTube ป้าฟอง ป้าฟองทำนายตามลัคนา แต่ท่านเอาไปใช้เป็นชาวราศีหรือเดือนเกิด ลัคนาคือเวลาเกิดต้องผ่านการผูกดวง แล้วก็ใบตองลูกสาวป้าฟองก็ขึ้นกระทู้ปักหมุดไว้แล้ว วิธีการหาลัคนา โปรดอย่านำของป้าฟองไปใช้ผิดประเภทนะคะ แล้วก็หลุดเข้ามาเรื่อย หนูลัคนานั่นแล้วก็ชาวราศีนั่นเนี่ย ป้าฟองบอกว่าไม่เคยพูดกับเรื่องชาวราศีเลยนะคะ พอเข้ามาทีไรป้าก็เป็นห่วงทุกที แกหงุดหงิด ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของพวกท่าน ป้าฟองเคยเปรียบเทียบให้คนที่มาดูดวงชะตาให้ป้าฟองฟังว่า ลัคนาถ้าเป็นคีโมก็ยามุ่งเป้า แต่ว่าถ้าชาวราศีก็คือคีโมทั่วไปซึ่งกระจายมาก ปกติแล้วป้าฟองจะไม่ทำนายตามชาวราศีหรือเดือนเกิดเลย เพราะว่าประเมินว่าถ้าได้ก็จะประมาณร้อยละยี่สิบถึงยี่สิบห้าเท่านั้น ไม่เหมือนลัคนา เช่น พญาโหราธิบดี ซึ่งมีน้อยนักในในประวัติศาสตร์ชาติไทย หนึ่งในจำนวนนั้นตามตำนานคือบิดาของศรีปราชญ์ ท่านเห็นลัคนาลูกแล้วจากการกำหนดโดยวิธีผูกดวง สมัยก่อนต้องคำนวณกันเป็นเดือน พอท่านได้เวลาตกฟากลูกกำหนดลัคนาแล้ว ท่านรู้เลยว่าโด่งดังครับกรุงศรีแต่จะอยู่ไม่ถึงแก่ จะตายไม่ดี แต่ท่านก็ไม่รู้ว่าเขาจะตายโดยวิธีถูกตัดคอ เห็นไหมคะ ลัคนาเนี่ยโหรเก่งๆ เขาดูแล้วเขารู้เลยเรื่องตาย สมัยนี้ก็มี มันน่าจะมาเล่าให้ฟัง บางทีพวกโหรรู้มากก็ยากนานเหมือนกันเนาะ เอ่อ บางคนเหลือบดูดวงตัวเอง อ้าว ชักจะยังไงซะแล้วก็มี โอเค ป้าฟองทำนายตามลัคนาเท่านั้น โปรดอย่านำไปใช้ผิดประเภท เป็นชาวราศีจะเป็นแนวนี้ หนึ่ง ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังอยู่ในระยะเวลา เจ็ด ปี ที่เริ่มมาตั้งแต่ประมาณกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของการเปลี่ยนแปลงใหญ่คู่ครอง หรือบรรดาหุ้นส่วนชีวิตทั้งหลายตัวเดียวกันค่ะ ตัวเลข พบปัตตานิ หรือการร่วมทุน หรือการมีศัตรูหรือคดีความแม้กระทั่งหุ้นด้วย ลงทุนหุ้นด้วยนั่นแหละ เพราะว่าถือว่าบริษัทที่ท่านซื้อเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนชีวิตของพวกท่าน เกณฑ์นี้เกิดจากมฤตยูจรเลขศูนย์ฝรั่งนะคะ เดินในราศีพฤษภ ภพที่เจ็ดปัตตานิ มฤตยูเป็นเจ้าของภัยอาเพศ พอไปเดินในภพปัตตนิ ก็เลยสร้างแรงอาเพศเกิดที่นั่น ที่ในระดับว่าประมาณกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อยืนอยู่หน้าบ้าน พวกท่านจะถามตัวเองว่าเรื่องทั้งหมดนั้นไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร เช่น ได้แต่งงาน เออ ฉันเคยอยู่คนเดียว ฉันได้แต่งงานซะแล้วในระยะเวลาเจ็ดปีนี้ หรือต้องหย่าร้าง มีคู่หนึ่งตั้งแต่มฤตยูมานะ ลัคนาสถิตพิจิกอะ ตั้งแต่นู้นน่ะ กรกฎาคมหกห้า ท่านมีความรู้เรื่องโหรทั้งสองคน มาหัวเราะหัวเราะบอกไปหย่ากันเรียบร้อยแล้วป้าฟอง อย่าท้าทายมฤตยู เออ น่ารักดี ทำไปเถอะ ถ้าสบายใจ ได้หมดถ้าสบายใจนะคะ หรือคู่ไม่ค่อยป่วยกลายเป็นป่วยหนัก เหมือนโรคชีวิตคู่ถล่มลงต่อหน้า อ่า หรือหน่วยงานที่สังกัด ซึ่งเป็นหุ้นส่วนชีวิตของของพวกท่าน พัฒนา โต เติบโตจนตามไม่ทันกดดันมาก เออ บางท่านถูก บริษัทซึ่งเป็นหุ้นส่วนชีวิตเปลี่ยน ตกงานก็มี เออกลายเป็นจากเรื่องหุ้นส่วนชีวิตนะคะ หรือ เปลี่ยนแปลงเจ้าของหน่วยงานที่ทำ อย่างเช่นร่วมทุนแบงค์ไปร่วมทุน อ้าว ตำแหน่งฉันสั่นไหวอย่างยิ่ง หรือมีคดีความเป็นไปได้ที่ทั้งเราฟ้องเขาหรือเขาฟ้องเราเป็นต้น ยืนอยู่หน้าบ้านตัวเองพวกท่านจะถามตัวเองเลยว่า โห คู่ฉัน หุ้นส่วนชีวิตฉัน เช่นบริษัทที่ฉันทำงานอยู่ พวกที่เคยร่วมทุนกับฉัน หุ้นที่ฉันซื้อ หรือว่าคดีความ มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง มันอยู่ที่ฝีมือแล้วนะคะ เช่นป้าฟองรู้ว่าป้าฟองปากไม่ค่อยดีก็ ไม่เลยช่วงป้าฟองไม่โพสอะไรทั้งสิ้น ไม่กดไลค์กดแชร์เรื่องอะไรทั้งสิ้น ยกเว้นเรื่องแม่ทัพกุ้ง <laughs> กดไลค์กดแชร์ <laughs> ชอบท่านนะคะ เขาเรียกกันว่าเป็นอะไรอ่ะ เป็น เป็นนักเลงจริงนะ นานๆจะโผล่สักที กรุงรัตนโกสินทร์ บุญเก่าเมืองมาค่ะ ส่วนพวก คนชั่วก็ปล่อยเข้าไป เล่นกันเลอะเทอะวงการตำรวจตอนนี้ไม่เคยหวังอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าก็ได้แต่หวังว่าตำรวจน้ำดี จะพากันไม่ถอดใจนะคะ อย่างแม่ทัพกุ้งยังโผล่ขึ้นมา ถึงแม้คนจะไม่เห็นแม่ทัพกุ้งอ่ะ ถ้าท่านไม่มีเหตุการณ์ เรื่องรบรบกับขแมรท่านก็คงเกษียณไปเงียบๆ เพราะมาเป็นแม่ทัพภาคสองแค่ปีเดียว บทจะพรวดก็พรวดขึ้นมาและมีส่วนช่วยเหลือประเทศชาติได้มาก บางทีไม่ต้องช่วยมากเลย แค่ได้มีโอกาสช่วยประเทศชาติเราก็ดีใจแล้วเนาะ ข้อสอง ทุกข์ เคราะห์หนักรอบใหญ่ เริ่มค่อยๆ คืบคลานครอบงำชีวิตมาตั้งแต่ประมาณ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย้ำ ข้ามมาถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเวลายาวนานถึงประมาณ สองปีครึ่ง มาจะกล่าวบทไปถึงทุกนี้ ที่ทำให้พวกท่านฟันฝ่าทุกข์ในครอบครัว แผ่รัศมีใส่ชีวิตหลายด้านมาก ชนิดไม่มีใครช่วยได้ ต้องรับผิดชอบบนบาหนักอึ้งตามโฉลก จะมีทุกข์เพื่อนฝูงปลุกให้หม่นหมอง เพราะเสามันตัวทุกข์อยู่แล้ว เลขเจ็ดฝรั่ง เดินในราศีกุมภพที่สี่พันธุ พอโฉลกจากทีไปนี้บอก จะมีทุกข์มันก็ทุกข์ซ้ำทุกข์เลย นี่แหละตัวการใหญ่ในชีวิตพวกท่านน่ะมันค่อยๆคืบคลานเข้ามา กระซิบกระซิบกระซิบเข้ามาสิเออมันค่อยๆมันมามันมาแบบพระเสาร์มาแบบช้าๆแต่มาแบบหนักแน่นและมั่นคงมาก ล่อซะเละเออเช่น พ่อแม่หรือคนในครอบครัวป่วยหนักหรือจากไป ในระยะเวลาสองปีครึ่งนี้นะหรือพวกท่านป่วยเองต้องกินยาตลอดชีวิต หรือบางท่านเพราะว่าภพที่สี่เป็นเรื่องของกงสียอมล้มละลายเพื่อรักษากิจการครอบครัวไว้ กันคนรอบตัวออกไปนี่ ยอดจะพิจิกเลย เออรู้ว่าแพ้ยังสู้เนี่ยพิจิกล่ะ หรือเกิดเรื่องใหญ่ในครอบครัวกงสีหรือมีหนี้มากหรือเจองานหนักเพราะว่าภพที่สี่ที่ พระเสาร์ไปเดินอ่ะพันธุเล็งใส่ภพที่สิบกัมมะอ่าเจองานหนักชนิดแบกอยู่คนเดียวก็มีหรือตกงานอุตลุดป้าฟอง เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเล่าเฝ้าแต่เปลี่ยนบอกใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าท้อแท้หรือทุกข์ไม่มีงานเข้ามาเหือดไปเลยก็มี เออจังหวะชีวิตในสองปีครึ่งนี้จังหวะ ลบๆงานเหือดนึกหรือเปล่าว่าจะเกิดอ่ะ เออหรือแบกภาระการเรียนของลูกหลาน หรือถูกบังคับให้เรียนสิ่งที่ไม่ชอบไม่มีความสุข มันภพที่สี่บ้านที่ดินรถเก๋งการเรียนกงสีทรัพย์ในดินสินในน้ำของครอบครัวพวกท่านทุกข์มาเป็นระยะเวลาสองปีครึ่งแล้วไปถึงสิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สามทุกข์ยังไม่หมด แต่ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อันที่จริงเริ่มมาตั้งแต่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดปรากฏการณ์ชะตาร้าวอีกเกณฑ์แทรกเข้ามาในชีวิต <laughs> เห็นไหม ทุกข์แล้วร้าว คนละอาการนะคะ คือไม่ว่าจะอยู่กิน ทำงานที่ไหนก็จะมีเรื่องหงุดหงิดรำคาญใจเกิดขึ้นตลอด ทำให้ต้องแก้ไขไม่มีความสุข แต่ ก็จะรับมือได้ เออ บางทีไม่ไหวแล้วป้า <laughs> เพ่นละ แต่กรณีนี้ร้าวนี้พวกท่านรับมือได้ตามโฉลก จะรำคาญ คนสามานจะหมายปอง พระราหูจร เลขแปดฝรั่งเดินในราศีกุมมาตรฐานเกษตรนี่ไง ยังไงก็ได้ แต่ว่ามันหงุดหงิดรำคาญ เกิดชะตาร้าวหรือพินทุบาท เช่นมีตัวอย่างให้บ้างเล็กน้อย ต้องซ่อมบ้าน ซ่อมแล้วซ่อมเล่าเฝ้าแต่ซ่อม เออ หรือรับมือคน หาคนมาช่วยดูแลคนป่วยในบ้านเป็นระยะระยะ เห็นไหมบ้านอีกเหมือนกัน หรือครอบครัวช่วยจากตกงาน ไม่มีงานทำ ให้มีงานทำ โอ้โห ตกงาน ได้กงสี ดึงไปช่วยอะ ดูแลกงสี แล้วก็มีเงินเดือน แล้วนึกได้ว่า โอ้โห ขนาดกงสีฉันเงินก็เยอะแฮะ ดีกว่าไปรับจ้างข้างนอกก็มี เพราะว่ายังไงก็แก้ปัญหาได้ เนื่องจากพระราหูจรเดินในราศีกุมเป็นบ้านของพระราหูเข้มแข็งค่ะ ความบวกมันก็ได้ ความลบมันก็เกิด เออ ไม่ตัดรอนกันนะ หรือ เอ่อ มีกลิ่นเสียงไม่พึงประสงค์เข้ามาในบ้าน <laughs> เช่น แมวมาอยู่ด้วยนี่ อึรอบบ้านเลย อุตส่าห์ทำกระบะให้ก็ไม่เข้าไปอึ หรือเปลี่ยนแปลงบ้านที่ดินรถเก๋งการเรียนตามอารมณ์ ว่ากันไป ถ้าเป็นความสุขทำไป ไม่ว่ากันเลยนะคะ สี่ ซ้ำเข้าไปอีก ปรากฏการหัวหน้าเทวดาประจำตัวป่วยหนัก คุ้มครองดวงชะตาได้น้อย ตั้งแต่ต้นปีถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เปิดโอกาสให้เกณฑ์ลบเล็กน้อยที่รอเกิด กลายเป็นลบ หากลบจะเป็นลบมาก หากลบมากจะเป็นลบสาหัส อีกทั้งมีโอกาสได้ความผิดจนแทบจะถอดใจตามโฉลก ได้ความผิดจนน้ำจิตชัยปรา ปราชัยนั่นเอง จากทีปณีนี้บอก เพราะพฤหัสบดีจร เลขห้าฝรั่ง ไปเดินในราศีเมถุน มาตรฐานปรเกษตรภพที่แปดมรณะ เช่น ป้าฟองจำได้ขึ้นใจ เพราะว่าสะดุ้ง เมืองเราที่ไม่ได้ลัคนา ราศีพิจิกนะคะ เออ แต่ว่าเคยได้เกณฑ์นี้ ถูกกล่าวหาว่าเมืองไทยมีแต่คนต่ำๆ จนป้าฟองงง มีมิสเตอร์คนหนึ่งไปพูด เออ แล้วก็เป็นข่าวฮือฮาในโลกโซเชียล ป้าฟองจำขึ้นใจ อะไรแย่ๆ ตามนิสัยดั้งเดิมของนักข่าว หรือมีกรมสรรพากรคืนภาษีให้แล้วบอกคิดพลาด ขอเรียกเงินคืนปวดหัว ต้องฟ้องกรมสรรพากรให้เข็ด เพราะว่าคิดผิดเอง พลาดเอง แล้วมาเอาเงินเราเราคืน หรือทำข้อสอบได้แต่อาจารย์ลืมตรวจพาฟ้องนี่แหละ ลัคนาไม่ได้ราศีพิจิกนะคะ ตอนได้เกณฑ์นี้ยกตัวอย่างให้ฟังค่ะ แม่แม่ เอ่อเรียนเอกอยู่ที่บาร์เซโลนานะ ยู เอ บี เกรดออกมา A บวก A ลบ แล้วก็ B B นี่ยุ่งแล้วเพราะเรียนเอกอะ เกิดอะไรขึ้นทำได้ด้วย ปรากฏว่า professor ก็มาสะกิดพราวฟองอยู่ไปดูซิว่าอยู่พลาดอะไร พอลูกสาวป้าฟองไปตรวจสอบดูปรากฏว่าอาจารย์ ลืมตรวจข้อสอบย่อยสามข้อ ต้องเพิ่มเกรดให้พาวฟอง <laughs> นี่ลูกป้าเจอก็ไปเดือนเดียวช็อก ไม่ยาวนานนะ เจอจนได้ หนูคิดแล้วแม่ ว่าหนูต้องเจออะไร <laughs> เกรดออกมาแบบตกใจ เออ เดี๋ยว เอช อาร์ ที่แบงค์ชาติก็โวยวายว่าหนูทำเกรดตก <laughs> โอ้เรียนเอกเนี่ย สงสารมากเลยพวกต่อเอกอะ จบยาก มีหนุ่มคนหนึ่งเรียนเอกญี่ปุ่นเคมีโอ้โหพ่อฟองมีลูกมีหลานอย่าให้เรียนนะเอกเนี่ย โดยเฉพาะที่ต่างประเทศบอกว่าสายไปซะแล้วลูก เพราะว่าลูกสาวพระฟองก็เอก แต่ไม่ใช่เคมีเป็นเอกเศรษฐศาสตร์นะคะ เรียนยากมาก ลูกป้าฟองเนี่ยโทรมเลยล่ะ เออ เนี่ยเมื่อไหร่จะมีความสุขอ่ะ อีกตั้งปีกว่ากว่าจะจบนะคะ หรืออันนี้อีก ล่าสุดอีกลัคนาพิจิก จอดรถอยู่ดีๆ รถคันอื่นมาชนสี่ครั้งในระยะใกล้ๆกัน ครั้งสุดท้ายเยินไปทั้งคัน หนูไม่ได้ทำผิดอะไรเลยป้า หนูอยู่เฉยๆ มาถอยมาชน มันอะไรกันอ่ะ หนูไม่มีความผิดอะไรเลย เออ พอๆกับอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย ยกตัวอย่าง เออ <laughs> หรือมีคนตายในบ้านเช่าต้องเคลียร์ ไม่ใช่เรื่องของหนูเลยมาเช่าหนูออก เออ เนี่ย เออ หรือที่ผู้เขียนจำขึ้นใจในกรณีนี้ที่เกิดล่าสุด คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ลัคนาสถิตพิจิกนะคะ เออ ไม่ได้โกงเรื่องรับจำนำข้าว แต่เพราะไม่กำกับดูแลให้ดี ศาลให้ชดใช้หนี้ หมื่นยี่สิบแปด ล้านบาท โอ เอ็ม จี <laughs> นี่กำลังโดนบิ๊กโจ๊ก ซัดอย่างหนักอะ ที่แนวหน้า พอฟังแล้วตกกระจาย เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ความผิดจนน้ำจิตชัยปราหรือเปล่า โดนเรื่องหนี้หมื่นยี่สิบแปดล้าน แล้วก็โดนบิ๊กโจ๊กเล่นงานอีก เออ นายกที่ไม่ใช่ผู้ชายอ่ะ เออ ลองไปฟังนะคะ แนวหน้า โดยสรุป จากปรากฏการณ์ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เชื่อว่าพวกท่านคงได้กลั่นพลังงานก๊อกสำรองออกมาใช้เต็มที่ตีฝ่าเกณฑ์บวกแต่เกณฑ์ลบก็หนักหน่วงมาตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านมาเรื่อยต่อเนื่องถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมป้าฟองยกนิ้วให้สองนิ้วเลยนิ้วโป้ง แต่ก็ฝากรอยแผลเป็นของชีวิตไว้ให้จดจำคนละเรื่องสองเรื่องบางคนก็เศร้าหนักพ่อแม่บางคนก็คู่ เออ บางคนก็คดีความ ฝากรอยแผลเป็นในชีวิตบางคนพลาดเรื่องเรียนมันออกแนวลบซึ่งมันโดดเด่น ต่อไปนี้คือลีลาของการเดินของดวงดาวสำคัญที่จะค่อยๆคลี่คลายให้ทางชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังมีเกณฑ์อยากอยากจากดาวอื่นอีกเยอะนะคะอันเนี้ยที่ภาพโม้ไปเนี่ย ทุกลัคนาราศีไม่ถึงร้อยละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปแต่มันเป็นกรอบใหญ่ๆเอาละ ข้อห้า เริ่ม สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โบกมือให้กับความทุกข์ที่เป็นมาครบสองปีครึ่ง ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าเดินทางใหม่ชีวิตใหม่ ถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วงเล็บ ย้วยยาวไปถึง สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหนึ่ง ยาวนานสองปีครึ่ง ออกจากทุกข์เดินทางใหม่ของชีวิตนะคะ บนเงื่อนไขว่า ได้อะไรก็แต่เพียงยังเป็นเพียงกลางกลาง ได้อะไรยัง แต่เป็นเพียงกลางกลางนะคะเออ ตามโฉลกจะได้ของบ่อเลิศพร้องพอใช้การแต่ถึงยังไงก็ได้ เอ่อข้อนี้ต้องจำไว้เลยยังไงก็ดีกว่าทุกข์ที่ผ่านมาสองปีครึ่งเพราะว่าพระเสาร์จรเดินในราศีมีนภพที่ห้าปุตตะเช่นได้ทำงานหน่วยงานกลางๆหรือได้แฟนกลางๆไม่โดดเด่นหรือได้ลูกพิการแต่ต่อมาก็หายเห็นไหมคะได้ไม่ครบ หรือฟ้องชนะได้เงินครึ่งหนึ่งของที่ขอหรือยอดขายมากแต่กำไรน้อยเห็นไหมคะมันกลางๆไม่ได้โดดเด่นหรือได้บ้านใหม่ที่ไม่หรูหรือโชคร้ายเป็นมะเร็งแต่ระยะต้นนะไม่ต้องตัดทิ้งแต่ไม่คีโมหรือแห่คัดหนี้ยอดต้นและดอกลดลงได้แต่เพียงกลางๆแต่ไม่ได้เสกหนี้ให้หมดไป นี่ข้อแรกเลยค่ะ ท่องไว้เลย สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า ถึง สิบสอง เมษายน เจ็ดหนึ่ง ฉันได้อะไรแบบกลางๆเท่านั้น เกณฑ์ใหญ่ในชีวิตนะคะ หก ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หัวหน้าเทวดาประจำตัวออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้ว มาคุ้มครองดวงชะตา และอำนวยโชคชัยให้อย่างโดดเด่น ออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้ววิ่งได้เลยอ่ะ เออ ปกติแล้ว ออกมาจากห้องขังอาจจะป้อแป้ป้อแป้ สำหรับท่านที่ลัคนาอื่นแต่นี่ของพวกท่านนะ ลัคนาพิจิก หัวหน้าเทวดาประจำตัวป่วยหนัก แล้วก็ออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้ววิ่งเลยอ่ะ ไม่ได้เดินมาหาพวกท่านนะ มาอย่างโดดเด่นเลย อำนวยโชคชัยให้อย่างโดดเด่น ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วยลดความรุนแรงของเกณฑ์ลบมากในชีวิตให้เหลือเพียงลบ หากลบจะเหลือลบน้อย หากลบน้อยจะปัดเป่าไปได้ และด้วยเกณฑ์ทางโหรนี้ที่เรียกกันว่าธนูเกณฑ์ ช่วยให้สำเร็จมุ่งมา่ปรารถนา จิตใจคลายความกังวลหม่นหมอง จะโชคดี มีโอกาสบวช หรือไปต่างประเทศ หรือเป็นตัวแทนหน่วยงาน หรือได้เป็นที่ปรึกษาสำคัญ หรือได้ทุน หรือมีผู้สนับสนุน หรือได้เรียนต่อ หรือมีลูก ตามโฉลก ได้ฐานาลุลาภาอยู่นองเนือง พฤหัสบดีจร เลขห้าฝรั่งเดินในราศีกรกฎอุด เด่นสูงนะคะ เป็นภพที่เก้าสุภะหรือโชคของพวกท่าน อยากได้จังเลยเนี่ย ป้าฟองจะมีโอกาสไหมเนี่ย เจ็ด ตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคม ถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เกณฑ์บวกย้ายจาก ย้ายเข้าเรื่องงานจากโชคเข้าเรื่องงาน หรือกิจการ หรือเกียรติยศ หรือชื่อเสียง ได้เลื่อนวิทยาฐานะ มีอำนาจตบะบารมีตามระดับวาสนา แล้วจะมีปรากฏการณ์ที่เจอกับการเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วหายเอง ในช่วงนี้ตามโฉลกไข้หายเอง คนยำเกรงจะรุ่งเรือง พฤหัสบดีจรเลขห้าฝรั่งเดินในราศีสิงห์ ภพที่สิบกลับมาเช่น เลือดออกในสมองแล้วซึมหายไป ไอมาไอมานานหายช่วงนี้ หรือได้งานหรือได้โครงการ ออกจะใหญ่เป็นระยะระยะ ผิดปกติ เพราะว่าอุดแปลว่าเด่น ข้อแปดมาแล้ว ตัวแสบ เอ่อ ปรากฏการณ์ดวงร้าว อยู่กินที่ไหนไม่มีความสุขจบลง ครั้นตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ย้วยยาวให้เลยถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหนึ่ง เป็นระยะเวลา สิบแปด เดือนเต็ม ที่พระราหูตัวแสบ จะให้คุณกับพวกท่านแบบ สิบแปด ปีมีครั้งเดียว เออ สิบแปด ปีมีครั้งเดียวนะคะ รอบหนึ่งพระราหูเดินน่ะ และรอบนี้จะเป็นไปอย่างโลดโผน โด่งดังเกินคาดคิด ที่จะมีคนอวยทั้งสถานะ ยศเงินทองให้ตามระดับวาสนาตามโฉลก พระภูบาลให้สถานยศเงินทอง พระราหูเลข เอ่อ จรเลขแปดฝรั่ง เดินในราศีมังกรมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ซึ่งอยู่ในภพที่สามสหัชชะ ปกติพระราหูท่านจะให้คุณใครที่ไหนแสบจัดเลย จะให้คุณเฉพาะ สาม เดินไปในสามอาณาเขตหรือภพเท่านั้นของคน คือสหัชชะภพที่สาม อริภพที่หก และสิบเอ็ดภพลาภะ เออ ที่พระราหูจะให้คุณ คราวนี้ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกเก้า เป็นต้นไป สิบแปด เดือน พวกท่านได้คุณจากพระราหู ยกเว้นเขาเป็นมหาจักรก็อาจจะต้องเป็นทุกขลาภลาภขทุกข์แต่ยังไงก็ได้นะคะ ตัวอย่างนี้ที่ผู้ที่ป้าฟองจำฝังใจ แม้ลัคนาท่านจะไม่สถิตราศีพิจิก คือคนมีวาสนาสูงอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แม้จะแพ้เลือกตั้งแต่ได้เป็นองคมนตรีเห็นไหม นี่นี่ยอดจะแม่นเลย พระภูบาลให้สถานยศเงินทอง เป็นพวกเราก็จะมีที่เป็นคนที่วาสนาไม่ถึงท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็อาจจะได้จากพระภูบาลในระดับต่างๆกัน เช่นของป้าฟองอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งส้มมาสักลังก็ดีใจแล้วได้กิน <laughs> ชอบกินส้ม <laughs> เขาบอกว่าส้มทางเหนือกินไม่ได้มีสารพิษ <laughs> กินส้มฝรั่งก็ได้ ส่งมานี่ <laughs> โอ้โห กินจน <laughs> ผิวหนังเหลืองหมดเลย ชอบกินส้ม เออ <laughs> ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ระดับอย่างฟองสนานจามรจันทร์ หรือได้เลื่อนในระดับสายงาน บางทีจาก เอ่อ Vice President ไปเป็น President ก็มี หรือผู้มีอำนาจเรียกไปเซ็นสัญญา เพราะว่าภพที่สามเนี่ยมันเอกสารด้วยอ่ะ เออ หรือพวกท่านจะแต่งนิยายสนุกสนุกก็ได้ อาจจะเดินทางบ่อยอะ มันมีอะไรหลายอย่างแต่ว่ามันรวมอยู่ในแล้วว่าผู้หลักผู้ใหญ่ช่วย พระผู้บานให้สถานยศเงินทอง หรือเจ้านายหางานพิเศษให้เป็นต้น ส่งงานให้เอาทำมานะ กำลังบ้อท่า กำลังพึ่งดวงร้าวไปหยกหยก อ้าว นายเก่ามาช่วยซะแล้วป้าฟอง กล่าวโดยสรุป พวกท่านที่ลัคนาสถิตราศีพิจิก ได้ใช้คุณสมบัติที่เป็นนักธรรมและนักสู้ที่แม้เขาจะทรุดแต่ก็ไม่ถอย ตีฝ่าทุกข์จะมาครบสองปีครึ่งแล้ว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ซึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีที่ชีวิตค่อยๆคลี่คลาย แล้วรับเกณฑ์ในทางบวกจากดาวขนาดใหญ่วงเล็บยังมีดาวขนาดเล็กอีกเยอะนะคะ ออกอาการได้ทั้งบวกและลบ เริ่มตั้งแต่กลางกุมภาพันธ์เป็นต้นไปออกจากทุกข์ไปสู่ทางเดินใหม่ที่จะได้อะไรแบบกลางๆ แล้วตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไป หัวหน้าเทวดาประจำตัวออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาคุ้มครองดวงชะตาและอวยสถานะให้ ต่อด้วยเรื่องงานและกิจการถึงสิ้นปี แล้วปลายพฤศจิกายนเป็นต้นไป สิบแปด เดือน ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือทั้งสถานะยศเงินทอง แถมมีโอกาสร่ำรวยโด่งดังตามระดับวาสนาด้วย จึงโปรดอย่าจมกับความทุกข์ที่เป็นมานานจนชินกับความทุกข์อ่ะ เพราะเสาเล่นงานจนชินอ่ะ จนลืมสังเกตและสัมผัสเกณฑ์บวกในชีวิต ที่จะเกิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ที่จะค่อยๆทยอยปรากฏ คือทุกข์จนลืมว่าสุขเป็นยังไงเลยบางคน ให้กำลังใจนะคะ ลัคนา อยู่พิจิกดียิ่งพ้นคิดยิ่งกว่าเผ่าพันธุ์ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ด้วยไม่รู้จะได้อะไร แต่ได้อะไรก็ได้เพียงกลางๆเท่านั้น ก็มีอย่างเดียวคือให้กำลังใจกันและกันไปละไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ตาม และโชคดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากครอบครัวจามรจันทร์และแอดมิน สวัสดีค่ะ